แล้วก็ตาไม่ชัดนะ
อืม โอ้ ตามองไม่ชัดเนาะอืม โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมตอนแรกอะรักษาข้างบน
อืม อืม อืม
นิ้วมันล็อกนี่หายแล้วค่ะ
อืม อืม
เนี่ยมาหาหาลุงหงอกสองเที่ยว
อืม อืม
นี่เที่ยวที่สาม
อืม
ตอนแรกอะจะข้างบนนี่หมดเลยแต่นี้ข้างบนเนี่ยช่วงนี้หายแล้วเราไม่รักษาเราไปเอาข้างล่าง
อืม ครับ อืม
เพราะตอนนั้นนิ้วล็อกแล้วก็อันนี้ไม่ล็อกแล้ว
เดิม เดิมเดิมเดิมก่อนมาหาผมเนี่ยฟังก่อน
เดิม ค่ะ
เดิมเดิมเดิมก่อนมาหาผมเนี่ย ที่มันไม่หายนะ มันกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้
จำไม่ได้มันเป็นนาน
อาจจะไปจำมัน ที่มันไม่หายเพราะเขารักษาเราก็รักษา เขาก็รักษาเราก็รักษามันจึงไม่หายจากตัวเรา แต่เวลามาเจอลุงหงอกปุ๊บเฮ้ยมันต้องกำจัดออกไป เห็นไหม
ค่ะ
หนึ่งหรือสองครั้งผ่านไปมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเรากำจัดมัน
ค่ะ
เข้าใจภาษาสองคำนี้นะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เอาไปใช้บอกลูกสอนหลานต่อไป
ค่ะ
ต้องให้เข้าใจความหมายของภาษา แล้วจะพัฒนาความคิดนึกสติปัญญา
ค่ะ
มันจะดีเองนะครับ นะ หรือซะว่าลุงหงอกฝากคำพูดนี้ผ่านไปยังลูกหลานด้วยเห็นไหม
ค่ะค่ะ
มันได้สองต่อนะสามต่อต่างหากนะมาที่นี่โอเคนี่คือเขาเรียกว่า
ค่ะ
concept idea
แต่ตอนแรกมันจะปวดมากนะ
เอาพอไม่พูดถึงบ่าไม่พูดถึงเก่า
เอาไม่พูดอย่างนี้เอาไม่พูดใช่ไหม
ไม่พูดของเก่าแล้ว
อ้าวค่ะ
ของเก่าจบแล้ว
หายไปแล้ว
อ่าเพราะว่าเราตัดตอนแล้วเดิมมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมาพูดแล้ว
ค่ะ ค่ะจะ
บัดนี้เป็นเช่นนี้
ค่ะ
ไม่ต้องพูดของเดิมแล้วฮะ
ค่ะ
อ่า หัดเป็นคนอย่างนั้น แล้วเราจะมีชีวิตที่ดีมาก โอเคนะครับ
ค่ะ
เอาก็อยากหายก็แล้วกัน
อยากหายค่ะ
อยากหายปวด เมื่อย เห็นไหมฮะ มองเห็น ปกติโอเคไหม
โอเค
ภาษาผมจะรวมเลย
ค่ะ
อ่า ภาษาผมเป็นภาษาองค์รวมนะครับให้เข้าใจตรงกันเอาละเริ่มต้นผมจะ ใช้หัวอีกทีหนึ่งเพราะว่าสมองมันบรรจุมาทุกเรื่องนะถ้าผมสัมผัสปุ๊บมันจะเบาวูบๆทันทีเลยนะครับ อ้าวสังเกตให้ดีๆพลังงานในตัวผมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ อืม ครับ ครับนี่ เห็นไหม เอิบเอิบ อืม อืม บอกว่าเลยฮะคนไหนที่ไม่มี ฟังนะ คนที่ไม่มีของดี คำว่าของดี คือว่าสิ่งที่มันบริสุทธิ์คำว่าดี คนไหนที่มีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ มันก็จะมาเติมความไม่บริสุทธิ์ให้กับตัวเรา โอเคมาพอเข้าใจไหมนี่เรื่องของระบบไฟฟ้าในร่างกายนะที่พูดพูดนะ งั้นทางผมเนี่ยมันบริสุทธิ์ ของไม่บริสุทธิ์มันจะวิ่งมาหาของที่บริสุทธิ์ แล้วของที่บริสุทธิ์มันก็ส่งต่อไปถึงมันก็เป็นหมุนเวียนเหมือนไฟฟ้าเลยครับเป็น circulation circulate นะ
ค่ะ
โอเคนะฮะนี่ผมกำลังพูดกับ ข้าราชการบำนาญเก่านะ
ค่ะ
เนี่ย บำนาญอยู่นานๆกินนานๆโอเคนะ
โอเค
แล้วอยู่กินอย่างอย่างอย่างมีคุณภาพด้วย
ค่ะ
อืม นะครับ น่าเห็นไหม อ่าต่อไปผมจะช่วยให้หายใจแต่ต้องหายใจเองนะอ่า ผมจะช่วยเฉยๆมันต่างจากเดิมเยอะเลยล่ะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แน่ นี่แน่ แม้จะบอกว่าส่วนบนดีแล้วก็ตามเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะส่วนบนมันจะไปควบคุมส่วนล่างร่างกายนะ อืม โทษครับ อืมนะ ปัญหาทั้งหมดร่างกายมันจะมาจากส่วนล่างมากที่สุดนะครับ อืม อืม นี่ขามามันจะมาจากส่วนล่างมันเวลาขาไปมันก็จากส่วนบนจะไปหาส่วนล่างเอง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นี่คือพลังงานบริสุทธิ์มันวุบไวขนาดนี้แหละครับ มีอีกไหมครับ ทั่วตัวเลยนะ
อ่าได้ทั่วแล้วค่ะแล้วก็
ขยับดูครับ
มันมันรู้สึกเบาๆพูดถึงนะแค่ความรู้สึกของตัวเอง
ทุก นะ เดินเลย
มันแลเบา
ทดสอบเลยมันเบาจริงไหม เดินให้มันเป็นรถจักรเครื่องจักรไปเลยปึกปักปึกปักไปเลย
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
เออ เดินเตะเดินถีบไปเรื่อยเลย ให้มันรู้ว่า งอกเนี่ยเกินบ้าจริงหรือเปล่าอืม เออลุงงอกมันเกินบ้าจริงหรือเปล่า
ๆเดี๋ยวถามมีคำถามนะตะคริวที่เราโปะนิ้วโป้งเนี่ยเป็นเป็นแบบ
ตะคริวฟังงั้นถอดรองเท้ามาผมเข้าใจแล้วประโยคเดียวก็พอ ถามว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกอย่างไรอยู่ปลายนิ้ว
ปกติ
ปกติ
มันไม่ไม่นั่นแต่ว่า
ไม่เป็นไรอย่าแต่อย่าแต่
เวลาเรา
คำว่าเดิมเมื่อกี้พูดคำว่าเดิมแล้ว
ค่ะโอเค
นะ เดิมมันเป็นเช่นนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ไม่มีไม่ไม่เป็น
จบข่าวแล้วผมบอกว่า
จบข่าว
พลังผมมันจะไวไปทั่วทั้งตัว มันจะไม่เหมือนใครในในโลก in the world of Thailand at
อ่าอ่าโอเคค่ะเข้าใจ ละ
at at ที่นี่คือ at
อ่ะ
วัดพระมหาปฐมเจดีย์เนี่ย มันไม่เหมือนใครงั้นตัดช็อตให้เป็น ก่อนหน้านั้น เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้เป็น แต่เวลานี้ได้รับความผมเรียบร้อยแล้ว มันจะไปได้ไวมาก ครับ จำดีๆตรงนี้
คิดคิดในใจว่าขอให้หายขอให้หายเวลาถ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกกันละ
ไม่ไม่คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่
นึกนึกไว้เองอะขอให้หาย
เราไม่เป็นอะไรไว้ก่อนเลย
<laughs>
เพียงแค่เราปวดและเมื่อย นะเราเราเชื่องช้า
อ่า
เราเฉยชา
อืม
แค่นี้พอแล้ว
อืม
มาถึงก็มารับพลังงานนี่เอ้ยหายปวดให้เมื่อย ไม่เชื่องช้าไม่เฉยชา
ค่ะ
คิดอยู่แค่นี้อย่าไปมากไปกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะชีวิตจริงถ้าต้องการร่างกายได้อย่างสันติสุขนะ
ค่ะ
กรอบความคิดมีเท่านี้
อ๋อค่ะค่ะ
นอกนั้นถือว่านอกเรื่อง เขาว่าไปเขายัดใส่เรา
อืม นั่นนั่นนั่นเขาว่าเราไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
ฟัง ฟัง เขาว่าไปเขายัดใส่เรา เราไม่ต้องการให้เขายัดใส่เราแล้ว
อืม
บัดนี้สิ่งนั้นมันออกจากเราไปแล้ว
ค่ะ
งั้นเรารักษาตัวเรารักษาความคิดของเรา
ค่ะ
เอาไว้ในตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ใช่แต่ก่อนนี่มันไม่ได้เพราะมันไม่ยังไม่มีลูกงอก บัดนี้ลูกงอกมันมาปรากฏแผ่นตัวบนแผ่นดินนี่แล้วอ่ะ
ขัด
มันจึง สอดประสานที่ว่าตรงเนี้ย
ขัดนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญครับ
คือตอนที่มาหาหาลุงหงอกสองเที่ยวแล้วอะ
อืมอืม
ที่ตะคริวก็ยังไม่หายเพราะรักษามาต้องมาแลกเลยค่ะเป็นตะคริวที่นิ้วเท้าเนี่ยก็จะเป็นยังไม่หายนะคะเนี่ยเนี่ยมาเที่ยวที่สาม
เออ ครับ อืม อืมอืม ครับ ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่า
ก็ยัง ก็ก็ตอนนี้ไม่ไม่เจ็บแล้วค่ะแต่ว่า
รู้สึกว่าเอาละ
กลัวเดี๋ยวกลับไปบ้านมันจะเป็นอีกแบบนี้ค่ะ
อ๋อคิดเป็นอย่างนั้นเนาะ
คิดเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่า
อย่าเอาไปบ้านพอเอาไว้ที่นี่โอเคไหม
<laughs> ที่นี่โอเคค่ะ
อ่าพอนะฟังก่อนผมสัมผัสแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมเริ่มสัมผัสแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่ไม่ได้สัมผัสตอนนี้สัมผัสแล้วนะให้สังเกตว่ามันเป็นยังไงเกิดขึ้นจุดนี้ต่างหากเป็นจุดเปลี่ยนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้สัมผัส
ตอนนี้ อ่ะ
จะสัมผัสเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
หนึ่งหรือสองนาทีผ่านไปก่อน โอเคไหมเอาล่ะ ไปแล้วโยม ไม่มีเหลือเด็ดขาด สามสอง สามสอง วัดกันที่ความรู้สึกเลยครับ เพราะสิ่งนี้มันจะวัดกันที่ความรู้สึก ความรู้สึกมันไม่สามารถชั่งตวงวัด โดยวิธีวิทยาศาสตร์มันทำไม่ได้
ค่ะ
แต่โดยความรู้สึกที่เป็นจริงที่สัมผัสตัวตนเนี่ย มันจะรู้ของมันเอง ใช้คำว่าเอาสเต็กมาแลกกับมันยอมเอาขยับเองครับ ถามว่าใช่ไหม
ตอนนี้มันมีแบบ อาการเจ็บๆหน่อยๆค่ะ
อืมใช่ผมสัมผัสเมื่อกี้
จะมีอาการเจ็บๆค่ะ
เดินเหินเลยครับอ่า รองเท้าหรือแบบพุทธใส่เข้าไปเลยอย่าไปกลัวเชื้อโรคที่นี่ไม่มีเชื้อโรคมีแต่สัตว์โลกอ่า อ่า
มัน คล่องคล่องเดินคล่องกับเก่าเพราะถ้าธรรมดาเวลา
อ่า
เราจะลุกจะนั่งจะเดินเนี่ยบางทีก็ ต้องร้องโอยเหมือนกันพอลุกโอยแบบนี้ค่ะ
อืม เออ
แต่นี้มันไม่มันมาเบาๆพูดถึงอะ
เออ
รู้สึกเบาเบาตัว
มันเบา เอาคำว่าเบาคำว่าเบานั่งก่อนคำว่าเบานะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดคำว่าเบา แปลว่าขามาเมื่อกี้เนี่ยที่ในบ้านเราแบกข้าวสารข้าวสารมาสิบกระสอบ มันหายไปกี่กระสอบที่บอกว่าเบาเนี่ย
ก็ตอนตอนนี้ก็ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งอะเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าค่ะครึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแปลว่าหายไปห้าเนาะเหลือห้านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมจะทำให้ให้มันหายไปสักแปด
อ๋อค่ะ
เหลือสักสองโอเคนะ
ค่ะ
สังเกตได้เลยนะครับสังเกตนะครับ
ค่ะสังเกตเองค่ะ
มันเป็นเครื่องวัดด้วยแท้จริงพอพอห้ามหยุดหยุดไม่พูดอีกแล้ว
ครึ่งครึ่งหนึ่ง
เวลาผมแตะปุ๊บหยุดพูดเลย เอาความรู้สึกเข้ามาว่ากันเลย มันถึงจะ มันถึงจะเปรียบเทียบได้ชัดเจน ไม่งั้นจะกลายเป็นความเชื่อ
ค่ะ
ความเชื่อ ก็คือความที่ไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจคือความไม่รู้สึก งั้นความรู้สึก ก่อให้เกิดความนึกคิดก่อให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ
หวังว่าคงจะเข้าใจประโยคนี้นะ
ค่ะ
เอาละ เมื่อผมสัมผัสปุ๊บความรู้สึกจะออกมา ครับ หายใจไว้อย่าเกรงห้ามเกรงเด็ดขาด เพราะเกรงนี่มันความรู้สึกมันจะสูญหายไปความเป็นสามัญมันจะมันจะถูกบล็อก หรือความเป็นสัญชาตญาณจะถูกบล็อก โอเคไหมอืม ต้องเข้าใจตรงนี้ให้มากๆเราจะไปตามธรรมชาติเราเรียกว่าสัญชาตญาณ โทษครับ เอาละ นี่แหละ ดูสิ ข้าวสารจะเหลือสัก สองกระสอบไหมหรือสามกระสอบไหม อืม ปึ๊บ นี่ เอาข้างนี้บ้าง นี่อย่าไปทำข้างเดียวเพราะว่ามัน balance กัน อย่าเกรงนะห้ามเด็ดขาดเรื่องเกรงขอร้องมากๆเลยนะเพราะมันจะไม่ได้ผล จะเจ็บโดยเปล่านะครับ อืม อืม เนี่ยนะ ธรรมชาติเขาสร้างมาสองข้างมันต้องสมดุลกัน คือมันต้องถ่ายเทกันเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ถึงจะเบาได้ อืม เออ ยอม นะ อืม อ่า เอาละ คนละเรื่องไหมเดินเลยเช็คเลยไม่ต้องคิดมาก ใส่ตึ๊กตักเลยนะทุกครั้งเราเช็คต้องมีการ อ่านี่แหละ อ่า
ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย
อ่าเยอะเลยนะ อ่า เอาเหลือกี่กระสอบทีนี้ หายใจยาวอย่าหัวเราะเมื่อหัวเราะถือว่าเป็นเด็กเล่น
แปด ก็เหลือสองนะคะสิบสิบก็เหลือสอง
เหลือสองเหลือหนึ่งเอาให้แน่
เหลือสองค่ะ
เอาให้แน่นะ
มีประมาณสองแน่ใจค่ะ
แน่ใจนะ มีสามสองหนึ่งเอาอะไรกันแน่เหลือ
ก็ก็คิดว่าสองค่ะ
แน่ใจ จบข่าว
กลางๆอ่ะค่ะค่ะจบข่าวค่ะ
จบข่าวนะ สิ่งที่ได้เวลานี้คือตาสว่างเลยใช่ไม่ใช่
ก
โดยไม่รู้ตัวด้วย
็ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
โดยไม่รู้ตัวด้วยเอางี้ดีกว่า เห็นไหมครับ ทั้งทั้งที่ไม่ได้พูดจาไว้เลยล่ะครับ
คือมาสองเที่ยวเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องตา
ไม่เอา ไม่ต้องพูดตรงนั้น
เพิ่งเพิ่งจะมาเที่ยวเนี่ยตา
เดี๋ยวพูดถึงแล้ว
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอ
ปัจจุบัน อ๋อโอเคก็
ครับ
ก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับแจ๋วอะนะคะ
เอาเป็นว่า
แค่ดี
ถ้าเราไม่รู้จักปัจจุบัน เราจะไม่รู้จักอดีต
ค่ะ
และไม่มีสิทธิ์รู้อนาคต ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ต้องเข้าใจ
ค่ะ
กำลังคุยเรื่องอะไร ด้วยภาษาอะไรด้วยความรู้สึกอะไรอยู่
ค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจน
เห็นไหมฮะมันต้องแชร์ตรงนี้ให้ได้ แล้วมันจะเป็นแม่บท ของการดำรงดำเนินชีวิตต่อไป
ค่ะ
แน่นอนแผ่นดินนี้ ไม่มีใครมาพูดอย่างนี้แน่ๆ บัดนี้มันมันถึงเวลา มนุษย์หัวงอกนะ มาพูดเช่นที่ว่านี้ เอาไปแชร์ออกไป โอเคนะ
โอเค
ร่างกายที่ผ่านมามันสั่งสมสะสมมาเยอะมากมากมากยิ่งเป็นครูบาอาจารย์สอนสั่งเด็กโอ้โหร้อยแปด
ค่ะ
ลูกไหลพ่อพันแม่
ค่ะ
ถ้าจำแนกไม่ออก มาถึงวาระบำนาญเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันเล่นงานเราอาชีพครูนี่เยอะมาก
ใช่
ทั้งหญิงและชายด้วยครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็น่าเห็นใจท่าน
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นอยากจะหาย โดยการที่เราสื่ออยู่เวลานี้สองมือเปล่ากับหนึ่งหนึ่งปากเนี่ย ก็จะมีชีวิตที่ ผมว่านะคำตอบที่ท่าน
อืม
ต้องรู้เอง จบข่าวเนาะ
จบค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาละหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
โอเคดีใจด้วยครับที่วินิจฉัยตัวเอง